เมนูยามเช้าเร่งรีบครับ ไข่ข้นปูอัด เมนูที่หอมอร่อยอยู่ท้องเห็นเป็นเมนูง่ายๆอย่างนี้ แต่พอโดนข้าวสวยร้อนๆเข้าไปแล้ว เป็นสำรับอาหารยามเช้า ที่ข้าวหมดหม้อได้เหมือนกันครับ เป็นเมนูที่คนทำไม่ต้องมี skill ในการทำอาหารอะไรมากเลยนะครับทำได้แน่นอน ไข่ไก่4ฟองครับซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ นมสดอีก3ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็มาตีให้เข้ากันเลยครับ เริ่มตั้งกระทะน้ำมันเล็กน้อยครับ แล้วก็เทไข่ของเราลงไปเลย ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ให้ไข่ของเราเซตตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับ โรยปูอัดลงไปครับ ใช้ปูอัดประมาณ5แท่งนะครับ เอามาฉีกๆแล้วก็โรยลงไปเลยครับ เพิ่มกลิ่นด้วยต้นหอมผักชีซอยครับ เท่านี้เองครับ ไม่ยากเลยครับ โอ้โห ง่ายดีจริงๆเลยเมนูนี้ ลองไปทำกินกันดูนะครับ วัตถุดิบน้อยครับ แต่อร่อยไม่แพ้ใคร เตรียมทำกันอีกเมนูนึงนะครับ เมนูนี้เหมาะกับเช้าอันเร่งรีบได้เลยนะครับ